สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์ราคามันเหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้นะครับราคามันนะครับก็เดินหน้าไม่หยุดนะครับผมราคาพุ่งนะครับผมตามร้านย่อยทั่วไปนะครับผมบางหม่องทะลุเกินสองบาทต่อกิโลกรัมเป็นมันร่วมนะครับผมเป็นมันร่วมนะ อ่าแต่ว่าก็ขอย้ำบอกไว้ก่อนว่าร้านนะครับร้านรับซื้อแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะครับผมบางโซนกับปรับขึ้นนะครับบางโซนกันนิ่งๆอยู่นะครับไล่ขึ้นไปตั้งแต่ บาทหกสิบจนถึงสองบาทหรืออาจจะทะลุสองบาทแล้วนะครับผมแต่ว่าโซนไหนทะลุสองบาทแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาบอกน้ำแน่นะครับผมเป็น สัญญาณที่ดีนะครับผมที่ พี่ที่น้องเฮากลุ่มไหลมั่นเฮาปลูกมั่นนะครับผมแต่ก่อนนี่นะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับราคาดิ่งเหวเลยมีแต่ถอยลงอย่างเดียวนะครับผมแม้แต่ไปประท้วงนะครับแม้แต่ไป ให้ประกันราคาให้ก็บ่สามารถที่เฮ็ดได้นะครับผม ราคานะครับปรับขึ้นต่อเนื่องนี่ เนื่องมาจากหยังเนื่องมาจากผลพวงมาจากนะครับบ่ให้นำเข้ามันจากประเทศเขมรนะครับผมมันเลยเฮ็ดให้ราคามันเนี่ย ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากปิดด่านครับพี่น้อง อ่ะหลังจากปิดด่าน ราคามันบ้านเฮานี่ปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโดยที่เฮาบ่ได้ไปเรียกร้องว่าขอให้ปรับราคาขึ้นแน่นะครับผมมันสิเป็นอ่ากลไกของมันโดยอัตโนมัติถามว่านำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับนำเข้ามา มาทับราคาไทยอ่ามันไทยเฮาเนี่ยนะครับผมมันก็ส่งผลเหตุให้ราคามันเนี่ยมันปรับขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าความต้องการของตลาดสูงนะฮะอ่าพี่น้องกระปลูกหลายคือกันนะครับบางคนต้นปีที่แล้วบ่ทันได้ปลูกอ่าบ่ทันได้ถอนนะครับอ่าช่วงนี้ก็กำลังเริ่มถอนนะครับก็ราคาก็ แม้แต่ซ้ำนี่ก็ยังถือว่าดีนะครับบ่แม่นว่าสิปรับลงปรับลงไปจนถึงเก้าสิบสตางค์นะครับบางร้านที่เพิ่นรับซื้อเก้าสิบตังค์ก็มีนะครับปีที่แล้วนะครับส่วนนะครับเริ่มต้นนะครับอ่ามันเดือนสิบเอ็ดที่เริ่มถอนกันเนี่ยนะครับเริ่มราคาปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้อง หลังจากปิดด่านเลยบ่ให้นำเข้ามันจากประเทศเขมรนะครับผมคิดว่านะครับอ่า ฮอดปีหกเก้า กับบ่นำเข้าแน่นอนนะครับผมอ่าคือจังเห็นบ่พี่น้องที่เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวกันอ่าที่มีเลี้ยงมีเล่าวกันนี่นะครับผมโอ้เข้าเจ้านี่สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าสุดยอดเลยนะครับบ่ยอมเลย อ่าทั้งๆที่เป็นของเฮานะครับอ่าเพิ่นจะเอาเป็นห้องเจ้าของให้ได้นะครับ อ่านี่แหละเขาว่าอย่าไว้ใจเขมรนะอ่าเป็นจังไดครับพี่น้อง บัดที่นี่นะครับถ้าทางภาครัฐนะครับบ่ให้นำเข้ามาจากประเทศเขมรนะครับมันปีหกเก้าเฮาเนี่ย มีความหวังครับพี่น้องมีความหวังนะมีความหวังจะทะลุถึง สาม บาทแน่นอนนะครับผมอันเดียงที่นะครับพี่น้องเป็นห่วงว่าการส่งออกนี่บ่เพียงพอแน่นอนบ่ต้องไปอ่าเป็นห่วงครับพี่น้องบ่ต้องไปเป็นห่วงเพราะว่ามันในบ้านเฮาเนี่ยมีเท่าใดก็ขายเท่านั้นนะครับราคามันมันจะดีนะครับราคามันมันจะดีนะบ่แม่นว่าสิไปขนเข้ามาขนเข้ามา ขายได้เท่าใดก็คือสุดแล้วนะครับผมหรือเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับหันไปเอาจากลาวเข้ามานิดๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะหยังติอ่ะถ้าสมมุติว่ามันบ่เพียงพอเฮาก็ขายซ้ำที่เฮาพอมีผลิตได้ซ้ำที่เฮาอ่าจัดหาให้ได้แค่นั้นนะครับอ่ะแค่นั้นก็พอนะครับบ่จำเป็นต้องไปครองอันดับหนึ่งของการส่งออกนะครับผมอ่ามันบ่มีเงินเดือนเงินดาวให้ดอกนะครับแล้วการส่งออกหลายๆได้อันดับหนึ่งนี่มันส่งผลเฮ็ดให้ราคามันเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยอ่าตกต่ำลงนะครับตกต่ำลงแล้วพี่น้องกลุ่มสวนมันกลุ่มไร่มันเฮานี่ภูมิใจอยู่บ่การส่งออกอันดับหนึ่งไปเอาของประเทศอื่นมานี่มาในนามของเจ้าของส่งออกอ่ามาในนามของเจ้าของส่งออกแล้วเฮ็ดให้ราคามันเกษตรกรเฮาเนี่ยตกต่ำลงแก้ปัญหาก็บ่ได้ แม่นบ่พี่น้องเฮาส่งออกน้อยก็จริงแต่ว่าเฮาส่งออกแบบมีคุณภาพแล้วก็เฮ็ดให้พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยขายมันได้ราคาที่สูงนะครับให้มันอ่าคุ้มกับการลงทุนไปเนี่ยครับคือการที่จะเฮ็ดให้ดึงให้เศรษฐกิจบ้านเฮาบ้านเมืองเฮามันดีขึ้น นะ บ่จำเป็นต้องไปออกมานะครับบ่จำเป็นต้องไปซื้อเข้ามาหลายๆซื้อเข้ามาหลายๆนะครับส่งผลนะส่งผลเฮ็ดให้ราคามันตกต่ำนะดึงเงินเข้าประเทศก็จริงแต่นะครับเกษตรกรเฮาเนี่ยตัวหลักสำคัญอยู่ในประเทศเฮาเนี่ยนะครับขายได้ได้อ่าขายมันได้ราคาที่ถูกลง ได้ที่ถูกลงเศรษฐกิจมันสิดีหม้องใด นะครับผมนั่นแค่ผลประโยชน์ ของบางกลุ่มนะครับ อ่ะ เห็นบ่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นว่านะครับเศรษฐกิจพอเพียงแม่นเฮาขายได้บ้านเฮาผลิตได้เท่าใดเฮาก็ฮู้อยู่แล้วนะครับข้อมูล ผลิตได้เท่าใดแล้วก็ส่งออกได้เท่าใดแค่นั้นก็พอเฮ็ดให้มันมีประสิทธิภาพ อ่าเฮ็ดให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็เฮ็ดให้ราคามันบ้านเฮาเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ย ที่เพิ่นเอาไปขายตามร้านย่อยตามอ่าทั่วไปนี่ให้ได้ราคานำ ดึงราคาที่ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ยให้ได้ราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็คงโต หรือถ้าประกันราคาให้ได้ก็ประกันไปเลยนะครับผมประกันไปเลยถ้าประกันสองบาทห้าสิบเพิ่นก็จะปลูกคือเก่าบางท่านเป็นห่วงว่า บ้านเฮา อ่าหม้องปลูกเนี่ยบ่หลาย หม้องปลูกบ่นี่บ่หลาย และการส่งออกนี่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าคนนี่ เลิกปลูกหลาย ถ้าสมมุติว่า มีการประกันราคาเกิดขึ้นมาประกันราคาสองบาทห้าสิบพี่น้องรับประกันเลยว่า ก็สิแบ่งปลูกคือเก่านะครับปลูกอ่ามันนะครับเท่าใดเพิ่นก็สิคำนวณออกคือเก่าเพราะว่าต้นทุนกับกำไรก็ฮู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกษตรกรเฮ็ดมาหลายปีไร่หนึ่งได้เท่าใดต้นทุนได้เท่าใดฮู้อยู่แล้วนะครับถ้าประกันราคาไว้ให้บ่ต้องห่วงเลยว่าเพิ่นสิบ่ปลูก แล้วก็ อ่าบ่ปลูกขายให้ทางโรงงานปลูกแน่นอนครับ อ่าบ่ต้องห่วงในจุดจุดนี้นะครับแต่ว่านะครับ มีสิทธิ์ลุ้นครับเรื่องราคามันนะครับปีหกเก้านี่มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนเลยนะครับผมอ่าบ่ต้องนำเข้ามาจากประเทศเขมรนะครับมีสิทธิ์ลุ้นถึงสามบาทคือเก่านะครับผมพี่น้องอ่ะตัวนี้ก็ ถ้าแม่นพี่น้องท่านใดที่ปลูกก็ดูแลรักษานะครับดูแลรักษาดีๆนะครับหรือว่าผู้ใดปลูกหน่อยปลูกหลายซ้ำใดก็ดูแลรักษาเฮ็ดให้ราคามันอ่าเฮ็ดให้อ่ามันเฮานี่มีผลผลิตที่สูงนะครับ อ่าคาดการไว้ว่าปีหกเก้านี่ราคานี่ทะลุถึงสามบาทแน่นอนทางบ่นำเข้ามาจากประเทศเขมรนี่นะครับบ่ต้องนำเข้ามาเลยนะครับผมบ่ต้องซื้อนะครับซื้อแต่มันบ้านเฮาเนี่ยนะครับราคามันนี่ทะลุถึงสามบาทคือเก่าแน่นอนนะครับอ่าก็ดูแลรักษาเอาพี่น้องในช่วงนี้นะครับมันย่างเขา สามสี่ เดือนหรือห้าเดือนแล้วนะครับอ่ะมันต้องการ ปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันเพื่อไปบำรุงหัวมันเฮ็ดให้หัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงนะครับผมอ่ะเฮาก็ต้องไปใส่ใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์บ่ว่าสิเป็นหยอดเป็นว่านหรือว่าเป็นฮอร์โมนหรือว่าเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับมาละลายน้ำฉีด บำรุงเรื่อยๆนะครับบำรุงให้เพิ่นเรื่อยๆหลังจากอายุ สามสี่ เดือนแล้ว เพิ่นต้องการปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับปุ๋ยโพแทสเซียมนะแต่ว่าถ้าต้นบ่ทันใหญ่ก็ใส่ปุ๋ย อ่าไนโตรเจนหรือว่าปุ๋ยยูเรียบ้านเฮานะครับหยอดกระตุ้นเข้าไปนำนะครับอ่าให้เพิ่นมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับถ้าต้นบ่ทันได้ใหญ่นะครับถ้าต้นใหญ่แล้วสูงแล้วนะครับใส่โลดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ฉีดในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับมันจะสะดวกสบายนะครับมันจะเฮ็ดให้อ่าลดต้นทุนหลายนะครับเพราะว่าฉีดไร่หนึ่งเนี่ยบ่เกินอ่าถังฉีดบ่เกิน หนึ่งถึงสอง ถังนะครับต่อหนึ่งไร่นะครับลด ค่าใช้จ่ายเฮาลงนะครับลดค่าแรงงานนะครับเฮาใส่ถังละลายน้ำฉีดใส่ใบนะครับใส่ใบใส่ลำต้นใส่เหงาเฮาเนี่ยล่ะฉีดไปปกติธรรมดานะครับอ่าอย่างน้อยๆฉีดเดือนละหนึ่งครั้งนะครับมันจะเพิ่มผลอ่าเพิ่มผลผลิตของเฮาได้หลายขึ้นนะครับ อ่ะสำหรับพี่น้องนะครับที่ฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ